สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในรายการพลังชีวิตกับเจริญ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะฮะที่อยากจะมาหนุนใจพี่น้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการเจริญเติบโต การเจริญเติบโตนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ เพราะว่าพระเจ้าต้องการให้เราที่จะเติบโตฝ่ายจิตวิญญาณ เติบโตเป็นผู้ใหญ่ คำว่าเติบโตในตรงนี้ผมจะมุ่งในเรื่องของเติบโตในด้านความคิดจิตวิญญาณ แล้วก็ด้านอารมณ์นะครับ จะมุ่งในจุดนี้มาก เพราะว่าบางคน <laughs> เขาเติบโตด้านร่างกายนะครับ มีอายุมาก หรือมีร่างกายด้านวัยวุฒิอายุสูงขึ้น แต่เขาไม่ได้โตด้านร่างกายเพียงเท่านั้นนะฮะ เขาไม่โตในเรื่องของจิตใจแล้วก็จิตวิญญาณและอารมณ์ อันนี้ทำให้เป็นปัญหามาก เขาจึงบอกว่าเป็นเด็กในคราบของผู้สูงอายุ การเติบโตในมุมมองของพระคัมภีร์นะครับ มักจะพูดถึงเติบโตในเรื่องของการเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายจิตวิญญาณ แล้วก็อารมณ์แล้วก็ความคิด พระคัมภีร์ก็มีนะครับ เอเฟซัสบทที่ 4 ข้อ 13 บอกว่า จนกว่าเราจะบรรลุถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในความเชื่อและความรู้ถึงพระบุตรของพระเจ้า จนกว่าเราจะโตเป็นผู้ใหญ่เต็มที่ คือเต็มขนาดความไพบูลย์ของพระคริสต์ พระเจ้าต้องการให้เราเติบโตจนขนาดเต็มความไพบูลย์ก็พูดอีกมุมหนึ่งคือภาษาง่ายๆนะครับ เติบโตแบบพระเยซูครอบครองชีวิตของเรา เติบโตจนแบบเรามีพระเจ้านะครับที่เต็มชีวิตของเรา มีค่านิยมความคิดเป็นผู้ใหญ่แบบพระเจ้า สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่า ถ้าหากว่าเราไม่โตนะครับ ก็จะมีผลตามมาที่ค่อนข้างจะเป็นทางลบ คนเรานะครับ ถ้าหากว่าเราเติบโตเป็นผู้ใหญ่เนี่ย เรามักจะมีความเชื่อมั่นในตัวเอง และเราจะมีความรับผิดชอบ การเติบโตเป็นผู้ใหญ่สามารถจัดการสถานการณ์ต่างๆที่ซับซ้อนได้ดีด้วยนะ และสามารถที่จะพัฒนาทักษะ พัฒนาความสามารถในมุมที่กว้างขึ้น เพราะคนที่โตแล้วนะครับ เขาจะเข้าใจชีวิตเนี่ย เขาต้องรู้ว่าต้องพัฒนาไปอีก ต้องก้าวหน้าไปอีก ต้องเรียนรู้หลายๆมิติ ต้องคิดหลายๆมุม แต่ถ้าคนไม่โตนะครับ เขาคิดว่าแค่นี้ก็ดีแล้ว เขาดีที่สุดแล้ว อันเนี้ยผิดนะครับ ดังนั้นคนที่มีอายุมากไม่ได้หมายความว่าเติบโตเสมอไป หรือถ้าคนมาเป็นคริสเตียนเนี่ย มาเป็นคริสเตียนก่อน ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาเติบโตนะครับ มันไม่ได้วัดที่มาก่อนอายุมาก แต่มันวัดที่เขามีการเติบโตในด้านความคิดความเข้าใจอารมณ์มากแค่ไหน วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงผลเสียของคนที่ไม่เติบโตนะครับ คนที่ไม่เติบโตนั้นก็จะทำให้เขาต้องตายแน่นอน ที่บอกว่าต้องตายก็เพราะว่าเปรียบเสมือนต้นไม้อะ ต้นไม้ที่มันไม่โตนะครับส่วนใหญ่คนสวนเนี่ยก็จะตัดทิ้งมันเปลืองทั้งปุ๋ยเปลืองทั้งน้ำเปลืองทั้งคนสวนที่ต้องมาคอยรดน้ำมันไม่โตมันไม่เกิดผลก็ต้องตัดทิ้ง พระคัมภีร์ก็บอกนะครับต้นไม้ที่ไม่เกิดผลก็ต้องถูกตัดทิ้งวันนี้ก็หนุนใจท่านนะครับเราต้องเติบโตถ้าเปรียบเทียบกับชีวิตประจำวันเช่นว่า เราไปทำงานที่ใดที่หนึ่งอยู่ในองค์กรใดองค์กรหนึ่ง เราไม่โตเราไม่เป็นผู้ใหญ่ เราไม่ควบคุมตัวเองได้เราคิดแคบๆไม่ได้คิดแบบผู้ใหญ่ก็ต้องถูกตัดทิ้งนะครับก็คือการที่ถูกคัดออกจากทีมบ้างหรืองานบางอย่างมอบหมายให้ไม่ได้ ถ้าเป็นต้นไม้นะครับตามธรรมชาติก็ต้องตัดทิ้งเพราะว่ามันเปลืองดินเปลืองปุ๋ยเปลืองคนสวนนะครับ ไม่ยอมเติบโต และคนที่ไม่โตเนี่ยมันจะมีโอกาสตายหมายความว่ามันจะไม่มีโอกาสที่จะก้าวหน้ามันไม่มีโอกาสนะครับที่จะรักษาสภาพนั้นไว้ได้พี่น้องสังเกตนะครับถ้าต้นไม้เนี่ยมันไม่โตเมื่อไม่โตตามมามันก็จะตายเมื่อมันตายแล้วมันก็จะเน่ามันก็จะทำให้ดินเสียไปด้วยนะครับเปลืองทุกอย่างเลยถ้าในแง่ของด้านการทำธุรกิจการงานเหมือนกันนะ ถ้าพนักงานคนใดคนหนึ่งไม่เป็นผู้ใหญ่สักทีปกครองตัวเองไม่ได้ไม่มีวินัยความคิดก็เหมือนเด็กแล้วเขาจะทำงานร่วมกับคนอื่นได้อย่างไรเพราะเขาไม่โตมันก็เหมือนกับคนที่ตายไปแล้วแล้วมันก็จะเน่าเน่าก็คือว่านิสัยเน่าเน่านิสัยไม่ดีนิสัยที่ไม่เติบโตของเขานะครับจะทำลายคนดีไปรบกวนคนอื่นไปขัดขวางงานของเขาเพราะในมุมความคิดที่ลบหรือคำพูดที่ลบทัศนคติที่ไม่ดีเพราะการไม่เติบโต ก็อยากจะหนุนใจท่านนะครับขอให้เติบโตถ้าไม่โตเนี่ยก็เหมือนตายหรือว่าขาดโอกาสไปเลยผลลัพธ์ที่2นะครับถ้าหากว่าเราไม่โตเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือเราก็จะตามหลังผู้อื่น แน่นอนนะครับหลายครั้งเราเข้าใจว่าเราเนี่ยดีแล้วเราหยุดพัฒนาแล้วแต่ปรากฏว่าผู้อื่นพัฒนาไปมากกว่าเราพระเยซูเคยบอกนะครับบางคนเป็นคนต้นต้องเป็นคนปลายบางคนเป็นคนตายปลายนะครับก็มาเป็นคนต้น ที่บอกว่าบางคนเป็นคนต้นต้องมาเป็นคนปลายก็เพราะว่าเขามาก่อนเขามีโอกาสก่อนแต่เขาไม่พัฒนาเขาไม่ยอมเติบโตแบบปรากฏว่าคนปลายเป็นคนต้นก็คือคนนี้มาทีหลังนะแต่พัฒนาเติบโตเรียนรู้ฝึกฝนก็กลายเป็นคนต้นไปเลย มาก่อนนะครับแต่ปรากฏว่าตามหลังเขาแล้วก็ตามไม่ทัน ดังนั้นเราไม่เติบโตขึ้นแล้วก็ต้องเป็นผู้ตามผู้อื่นยกตัวอย่างง่ายๆนะครับบางคนมาทำงานก่อนบางคนมามีโอกาสก่อนแต่เขาไม่เติบโตเป็นผู้ใหญ่เขาไม่พัฒนาสุดท้ายมีเด็กใหม่มานะครับเด็กใหม่ก็ขยันทุ่มเท พัฒนายอมรับการเปลี่ยนแปลงเขาเลยมีโอกาสมากกว่าคนที่มาก่อน แล้วคนที่มาก่อนก็เลยต้องเป็นคนที่ตามหลังเด็กเพราะเด็กก็ก้าวหน้าไปนะครับแต่ว่าผู้ใหญ่ที่อายุมากมาก่อนแต่อยู่กับที่ ในมุมของชีวิตก็เหมือนกัน หลายครั้งที่เด็กบางคน มีโอกาสมากกว่าผู้ใหญ่เพราะว่าเด็กคนนั้นเป็นผู้ใหญ่กว่ากระหายกว่าถ่อมใจกว่าพร้อมจะเรียนรู้กว่าแต่ปรากฏว่าคนที่เป็นผู้ใหญ่ถึงแม้ว่ามาก่อนกลับกลายเป็นคนไม่อยากเรียนรู้ไม่กระหายก็ต้องตามหลังผู้อื่นวันนี้อยากจะหนุนใจนะครับว่าการเติบโตไม่มีขีดจำกัดเพราะว่าเมื่อเราเป็นเด็กนะครับแล้วก็เติบโตแบบเด็ก มีความสุขแบบเด็กมีความเข้าใจมีวินัยแบบเด็กเมื่อเราเป็นวัยกลางคนก็เราเป็นผู้ใหญ่ใช่ไหมครับแล้วก็ต้องเติบโตแบบผู้ใหญ่ที่ควรเป็น มีลักษณะชีวิตอารมณ์ความคิดความรับผิดชอบที่ผู้ใหญ่ควรเป็นแต่ว่าเมื่อเราอายุสูงขึ้นเป็นผู้อาวุโสแล้วก็ต้องเติบโตแบบผู้อาวุโสนะครับทำอย่างไรจะเป็นผู้อาวุโสที่มีประโยชน์เป็นผู้อาวุโสที่เป็นพรเป็นผู้อาวุโสที่มีความรับผิดชอบเป็นแบบอย่างเป็นตัวอย่างเติบโตดังนั้นการเติบโตต้องเติบโตทุกวัยนะครับไม่ใช่เติบโตเฉพาะช่วงใดช่วงหนึ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งชีวิตฝ่ายวิญญาณเนี่ยมันก็เริ่มจากการเชื่อใหม่ก็เติบโตแบบผู้เชื่อใหม่ หรือเชื่อมานานแล้วก็เติบโตแบบผู้เชื่อเก่าแล้วก็เติบโตแบบผู้นำเป็นผู้นำเติบโตแบบผู้นำดังนั้นระดับความเติบโตผู้นำก็ไม่เท่ากันอีกนะครับบางคนเป็นผู้นำที่ยังมีความคิดแบบเด็ก แต่บางคนเป็นผู้นำที่มีความคิดแบบผู้นำที่เป็นผู้ใหญ่ การเติบโตจึงเป็นสิ่งที่จะกำหนดเขาเป็นผู้ตามหรือเป็นผู้นำ ฟังให้ดีนะครับผมกำลังย้ำว่าการเติบโตฝ่ายวิญญาณและเติบโตทางความคิดนะครับไม่ได้พูดถึงเติบโตด้านร่างกายนะด้านอายุหรือวัยวุฒินะแล้วก็จะกำลังพูดถึงเติบโตในด้านของความคิดอารมณ์ นะและจิตวิญญาณ มาดูผลลัพธ์ที่3นะครับถ้าหากว่าเราไม่เติบโตเป็นผู้ใหญ่นะครับคนก็จะไม่ตามเราพี่น้องรู้ไหมครับว่าบางคนเนี่ยเป็นผู้นำเราเห็นว่าในทางโลกก็ดีในทางธรรมก็ดีนะครับมีผู้นำบางคนอายุน้อยแต่มีคนตามมากแต่มีผู้นำบางคนอายุมากมีคนตามน้อยอยู่ที่เขาเติบโตเพราะผู้ตามรู้สึกว่าถึงแม้เขาจะอายุไม่มากนะครับแต่เขามีความเป็นผู้ใหญ่มีใจเมตตา มีความเข้าใจชีวิตมีมิติในการมอง มีการควบคุมอารมณ์ มีความคิดที่ยุติธรรมเป็นกลางและมีความคิดเหมือนพระคำของพระเจ้า ดังนั้นเขาเป็นคนที่อายุน้อยแต่คนก็ตามเพราะว่าเขาเติบโตฝ่ายจิตวิญญาณและความคิดและอารมณ์ มันจะต่างกับคนที่มีอายุมากนะครับถึงแม้ว่าเติบโตด้านร่างกายแต่ควบคุมอารมณ์ก็ไม่ได้ควบคุมปากไม่ได้ควบคุมความคิดไม่ได้และเป็นคนที่ไม่มีหลักการชัดเจนไม่เติบโตแน่นอนนะครับเมื่อไม่โตคนก็ไม่ตามเพราะว่าไม่มีใครอยากจะตามเด็กนะแต่คำว่าเด็กในตรงเนี้ยหมายความว่าเด็กฝ่ายความคิดฝ่ายจิตวิญญาณและเด็กฝ่ายอารมณ์ ผลลัพธ์ที่4นะครับถ้าหากว่าเราไม่โตเนี่ยนะเราก็ต่อยอดไม่ได้เอาพี่น้องลองคิดดูนะครับถ้าเรามี1อ่ะเราจะต้องไป3เราต้องมี2ใช่ไหมครับมี2ค่อยไป3มี3ค่อยไป4ก็เหมือนกับบันไดอ่ะต้องไต่ขั้นที่1ก้าวไปสู่ขั้นที่2ขั้นที่3ไม่มีใครนะครับ1แล้วกระโดดไป5เลยดังนั้นการจะต่อยอดจาก1ไป5มันก็ต้องมี2 3 4เช่นเดียวกันนะครับว่าคนที่ไม่โตจะต่อยอดทุกอย่างไม่ได้เหมือนหลายๆคนที่ทำงานใช่ไหมครับมีคนพูดถึงว่าเขาเป็นผู้ใหญ่นะเขาสามารถพัฒนาให้เข้าไปทำงานจุดนี้ได้ให้โอกาสก้าวหน้าไปสู่อีกจุดหนึ่งได้เพราะว่าการโตเป็นผู้ใหญ่แต่ถ้าบางคนไม่โตเป็นผู้ใหญ่นะครับก็จบแล้วบอกว่าอย่าเขาก้าวต่อไปเลยให้อยู่ตรงนี้แหละเพราะว่าเขาอยู่ที่ไหนเนี่ยเขาไม่เป็นผู้ใหญ่ ทำให้งานเสียทำให้องค์กรเสียเพราะการไม่เป็นผู้ใหญ่การไม่เติบโตนี่ไงครับถ้าไม่โตก็ต่อยอดต่อไปไม่ได้แล้วมันรวมไปถึงในต่อยอดด้านผลงานด้วยเพราะเขาไม่โตนะครับเป็นคนอดทนต่ำ ไม่โตเป็นคนที่ใจร้อนไม่โตเป็นคนที่ไม่รอบคอบไม่สามารถต่อยอดงานให้ประสบความสำเร็จสูงสุดได้ก็จึงบอกว่าคนที่ประสบความสำเร็จสูงสุดต้องเป็นคนที่อดทนที่สุดเหมือนคำพูดหนึ่งที่บอกว่ายอดคนเนี่ยก็ต้องกินยอดที่ขมที่สุดเพราะว่าคนไม่โตจะกินของขมไม่ได้นะเด็กจะไม่ชอบอะไรขมๆนะครับจะชอบอะไรหวานๆแต่ยอดคนจะกินยอดที่ขมที่สุดนะอยากจะไปสู่ยอดที่สูงที่สุดต่อยอดได้ก็ต้องเป็นคนที่เติบโตถ้าหากว่าไม่โตเนี่ยเขาก็ไม่สามารถเป็นคนที่ติดดินได้ประโยคนี้สำคัญนะครับไม่โตก็ติดดินไม่ได้เพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่ไม่เติบโตไม่เข้าใจชีวิตเนี่ยจะเย่อหยิ่งโอ้อวดเหมือนประโยคที่บอกว่าต้นอ้อที่แก่แล้วก็จะค้อมนะครับจะโค้ง ลงแต่ต้นอ้อหรือต้นข้าวที่ยังอ่อนอยู่ก็จะตั้งชูขึ้น ผู้ที่เติบโตอย่างเต็มที่บรรลุนิติภาวะด้านอารมณ์และความคิดก็จะถ่อมลงน้อมรับคำสอนน้อมรับคำแนะนำแต่คนที่ยังเป็นต้นกล้าคนที่ยังอ่อน ในด้านของความคิดและอารมณ์นะครับก็จะถูกกระทบไม่ได้เตือนไม่ได้ติไม่ได้ถ้าไม่โตนะครับก็ไม่สามารถติดดินหรือถ่อมได้คนที่เติบโตเวลาโดนตำหนิโดนสั่งสอนเนี่ยเขาจะขอบคุณเขารู้สึกดีมีคนปรารถนาดีแต่คนไม่โตนะครับเวลาใครติใครเตือนใครสั่งสอนเนี่ยไม่ได้เขารู้สึกว่าเขากำลังถูกตำหนิเห็นไหมครับมุมมองต่างกันเลยคนโตกับไม่โตหรือในสังคมก็เหมือนกันคนที่เติบโตเป็นผู้ใหญ่นะครับจะมี simple life มีชีวิตเรียบง่ายเขาสามารถปรับตัวอยู่ได้ในทุกสถานการณ์นะครับแต่หากว่าคนที่ยังไม่โตไม่เป็นผู้ใหญ่เนี่ยอยู่ที่ไหนอยู่ลำบากเปรียบเทียบที่นู่นเคยให้แบบนี้ที่นี่เคยเป็นแบบนั้นเขาควรจะได้สิทธิ์แบบนั้นสิทธิ์แบบนี้อยู่ยากกินยากนอนยากนะครับคบยากเพราะเขาไม่โต นะดังนั้นยิ่งโตเนี่ยยิ่งติดดินเพราะว่าเขาจะถ่อมใจ และคนไม่โตนี่จะตกม้าตายง่ายๆเลยนะครับเนี่ยนี่คือผลลัพธ์ที่5เพราะคนไม่โตก็จะเย่อหยิ่งไง แล้วคนไม่โตนะครับก็จะประมาทคนไม่โตไม่ฟังคำเตือนนะครับสุดท้ายเนี่ยมันก็ต้องตกม้าตายนะฮะเพราะว่าไม่มีใครคอยพยุงไม่มีใครคอยช่วยเหลือเพราะเขาประมาทและผลลัพธ์ที่6นะครับถ้าหากว่าไม่โตเนี่ยก็ติดต่อสื่อสารคนยากพี่น้องลองคุยกับคนที่ไม่โตดิเวลาคุยอ่ะเขาไม่โตได้ยินอะไรเข้ามาอารมณ์ใส่เข้ามาเลยนะครับอินเลยนะครับโอ้โห บางครั้งไม่ใช่เรื่องตัวเองนะโมโหฉุนเฉียวใส่อารมณ์เข้าไปเขาไม่โตหรือบางเรื่องนะครับเรื่องนิดหน่อยเขาไม่โตนะโอ้ยทำเป็นเรื่องใหญ่ และคนไม่โตเนี่ยเวลาสื่อสารมีปัญหาเพราะคนที่เติบโตเวลาเขาสื่อสารนะครับก็จะสื่อสารด้านเนื้อหา factor จริงๆเลยนะแต่คนไม่โตนี่เวลาสื่อสารนะครับจะใส่ทั้งอารมณ์ทัศนคติความคิดอคติเข้าไปเรื่องราวเสียหมดลองเอาคนที่ไม่โตเป็นผู้สื่อสารเป็นคนกลางสิใช้คำพูดไม่ถูกใช้คำพูดไม่เป็นไม่เข้าใจความรู้สึกผู้อื่นไม่เข้าใจลึกซึ้งของเนื้อหาติดต่อสื่อสารมีปัญหาหมดเขาจึงบอกว่าคนบางคนอย่าเขาเป็นคนกลางนะคนบางคนอย่าส่งเข้าไปพูดนะครับเรื่องมันจะยิ่งแย่ลงเพราะว่าเขาไม่เติบโตพอ คนไม่โตเนี่ยก็ติดต่อสื่อสารยากลำบากเพราะบางครั้งคุยไปก็ไม่เข้าใจเขาไม่เติบโตพอจะเข้าใจในเนื้อหาเขาจะมุ่งแค่เรื่องนะครับถูกหรือผิดใช่หรือไม่ใช่ได้หรือไม่ได้มันมีอะไรหลายเรื่องนะครับที่มันมีปัจจัยที่มาอยู่เขาเรียกว่าประนีประนอม อดทนอดกั้น นะแล้วก็ มีศิลปะในการติดต่อในการสื่อสารดังนั้นคนไม่โตเนี่ยผลลัพธ์ก็คือติดต่อสื่อสารกับใครสร้างปัญหาตามมาและไม่บรรลุผลนะครับก็อยากจะสอนพี่น้อง ในวันนี้ว่าการเติบโตนั้นเป็นสิ่งสำคัญและผลลัพธ์ที่7นะครับคนไม่เติบโตเนี่ยก็มักจะไม่กระตือรือร้นเพราะคนที่โตแล้วเขาจะเป็นคนที่รู้ว่าต้องพัฒนาต่อไปเหมือนคำพูดหนึ่งที่บอกว่า ยิ่งรู้ยิ่งอยากจะเรียนรู้ยิ่งรู้ยิ่งกระหายอยากจะรู้อีกยิ่งรู้ยิ่งรู้ว่าตัวเองยังโง่เขลารู้น้อยเหลือเกินนะผู้สอนอ่านหนังสือเยอะนะครับเจอหนังสือเล่มใหม่โอ้โหไม่รู้เลยว่าหนังสือมีเยอะขนาดนี้นะครับแล้วความรู้มันกว้างไกลมากยิ่งอ่านยิ่งเอ้ามีอีกแล้วเลยรู้ว่าที่ผ่านมาที่เรียนที่บอกว่าโอ้โหใบปริญญามาหรือว่าประกาศนียบัตรต่างๆเนี่ยมันน้อยนิดเหลือเกินนะครับถ้าเปรียบเทียบกับวันนี้ว่าความรู้ใหม่เพิ่มพูนขึ้นดังนั้นคนยิ่งโตเนี่ยยิ่งต้องไต่เต้ากระตือรือร้นกระหายแต่ถ้าว่าคนไม่โตนะครับเขามักจะคิดว่า ดีแล้ว พอละเขาดีที่สุดละก็หมายความว่าเขาแคบเกินไปเหมือนกับเด็กโลกแคบๆมองแคบๆแต่ในบ้านแต่คนที่เติบโตเป็นผู้ใหญ่นะครับไปสู่สังคมโอ้เขาเริ่มเห็นว่าโลกนี่มันกว้างใหญ่ไพศาลนะครับสังคมมันมีอะไรมากมายต้องกระตือรือร้นที่จะพัฒนาไต่เต้าแต่ถ้าไม่โตนะครับก็จะขี้เกียจไม่โตก็รู้สึกว่าจะรำคาญไม่อยากมีชีวิตที่ยุ่งยากเพราะว่าคนที่ไม่เติบโตนี่ไม่ชอบความยุ่งยากนะแต่สำหรับคนที่เติบโตเนี่ยเขาจะรับภาวะแรงกดดันได้เขาจะรับภาระที่เกินกำลังนะครับเพื่อกระตุ้นเขาให้ยกระดับตัวเองให้สูงขึ้นไปอีกนะครับก็เหมือนกับว่าเรื่องยิ่งยากขึ้นยากขึ้นเขายิ่งโตขึ้นโตขึ้นแต่คนที่ไม่เติบโตเนี่ยคนที่เป็นเด็กก็จะไม่ยอมรับเหล่านี้เพราะถือว่าเป็นภาระหนักวันนี้ก็เลยหนุนใจพี่น้องนะครับและสุดท้ายนะผลลัพธ์ที่8นะครับคนไม่โตเนี่ยมักจะไม่มีพระลักษณะของพระคริสต์เพราะลักษณะของพระคริสต์คือเติบโตสู่ความไพบูลย์เหมือนพระคัมภีร์บอกว่าพระเยซูคริสต์เจ้านั้นน่ะพระองค์เติบโตทางด้านร่างกายจิตใจและวิญญาณสมบูรณ์แบบมากและการเติบโตในพระคริสต์นั้นจะต้องเติบโตในความรักเอเฟซัสบทที่4ข้อ16บอกว่าพระเจ้าทรงประทานให้ได้จำเริญเติบโตขึ้นด้วยความรักความรักสำคัญนะครับพระเจ้าทรงเป็นความรักเราจะพิสูจน์อย่างไรว่าคนนั้นมีพระเจ้ามากพิสูจน์ที่เขามีความรักอยากให้การเติบโตของเราเติบโตในความรักของพระเจ้าความรักนั้นเปาโลบอกว่าผู้ใดมีความรักก็ทำตามบัญญัติครบถ้วนแล้วความรักจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากถ้าท่านจะเติบโตนะครับขอให้เติบโตในความรักมีความรักของพระเจ้าคนเราถ้ามีความรักของพระเจ้านะครับจะมีการให้อภัยมีการยกโทษจะมองในส่วนดีถ้ามีความรักของพระเจ้าก็จะเป็นคนที่ปรารถนาดีทำทุกอย่างด้วยความรักและไม่หวังสิ่งตอบแทนถ้าเราเติบโตในความรักเราก็จะเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นอดทนให้เกียรติให้อภัยไม่ทำร้ายใครเปาโลจึงบอกว่าผู้ใดรักพี่น้องก็ทำตามบัญญัติครบถ้วนวันนี้ก็อยากหนุนใจพี่น้องนะครับขอให้ท่านเติบโตในความรักของพระเจ้าซึ่งเป็นสิ่งที่พระเจ้าต้องการที่สุดตามเอเฟซัสบทที่5ข้อที่1บอกว่าให้เราดำเนินชีวิตสมกับเป็นลูกของพระเจ้าโดยเลียนแบบพระเยซูคริสต์เพราะพระเจ้าพระเยซูคริสต์เจ้านั้นเป็นพระเจ้าแห่งความรักขอให้ท่านดำเนินชีวิตในความรักนะครับวันนี้ก็ขอพระเจ้าอวยพรเราทุกคนนะครับ